สวัสดีค่ะ อาจารย์แอมเพ็ญพราวใกล้ประยงนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสถาบัน Thailand Beauty Center ค่ะ หลักสูตรเสริมความงามในปัจจุบันนะคะ ของเรามีหลักๆทั้งหมด 9 หลักสูตรด้วยกัน ที่เป็นที่นิยมจะเป็นหลักสูตรการสักคิ้ว สักกึ่งถาวรนะคะ ในส่วนของคอร์สทำเล็บนะคะ การต่อขนตา การทรีทเมนต์หน้า การแต่งหน้านะคะ เพิ่มขึ้นมากมายเลย จุดเด่นของสถาบันเรานะคะ อย่างแรกเรามีในการสอนในเรื่องทฤษฎีนะคะควบคู่กับการปฏิบัติ โดยแต่ละหลักสูตรของเราจะมีระยะเวลาในการเรียนที่เหมาะสม แล้วก็มีครูที่มีความชำนาญในการสอนนะคะ ช่วยเสริมให้คุณมีความรู้ แล้วก็มีความเข้าใจและสามารถพัฒนาทักษะงานของคุณให้สามารถทำได้จริงนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจในด้านธุรกิจความงามก็ลองเข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้นะคะ เราเป็นมืออาชีพที่พร้อมจะ support คุณมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ TBC Thailand Beauty Center ค่ะ